สวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านครับ วันนี้นะครับมีข่าวดีมากครับ วันนี้ทางอปสนะครับได้เชิญนะครับทางท่านผู้การนะครับ วินัยนะครับ สวัสดีครับเข้ามาร่วมรายการนะครับ ซึ่งท่านเองเนี่ยก็คือเป็นทหารเก่านะครับ ซึ่งมีความกล้าหาญแล้วก็มีความรักชาติบ้านเมืองมาอย่างยาวนานนะครับทำหน้าที่ในการปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์มาอย่างยาวนาน วันนี้ท่านมีเรื่องสำคัญนะฮะท่านผู้ชมครับที่อยากจะมา พูดนะครับต่างๆให้กับท่านผู้ชมทางบ้านฟังนะครับ รับชมกันนะครับ ขออนุญาตนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ พบกับท่านผู้การครับเศรษฐวีนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านครับ
ครับผมครับ ครับท่านผู้การครับ วันนี้มีอะไรอยากจะมาสื่อสารให้กับท่านผู้ชมทางบ้านครับผมเห็นว่ามีเรื่องสำคัญมากนะครับ
วันนี้ไม่อยากจะสื่อสารแค่ผู้ชมบ้านนะครับฝากถึงคณะท่านรัฐบาลนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสิน แล้วก็ฝากถึงท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับ สองกระทรวงหลักกระทรวงใหญ่ๆเลยฮะหนึ่งกระทรวงแล้วก็ท่านนายกรัฐมนตรีแล้วก็ ผมคิดมานานแล้วนะฮะเรื่องนี้คิดมา10 ปีแล้วนะฮะ แต่วันนี้ถึงวาระที่อยากจะพูดอย่างแรง แล้วพวกเราเนี่ยในกลุ่มอปปสเนี่ยก็เคยพูดกันมาหลายครั้งแล้วเราจะเห็นว่าในหลายกลุ่มไลน์อปปสแล้วก็พวกเราชาวพุทธได้พูดถึงการถอดบทเรียน การศึกษาวิชาศีลธรรมวิชาหน้าที่พลเมือง วิชาพระพุทธศาสนา ออกไปตั้งแต่สมัยนายแพทย์บุญสมมาตินเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ แล้วก็มีการถอดแบบเรียนเรื่องประวัติศาสตร์ชาติไทยออกไปในยุค รัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการบางคนเรื่องนี้เราพูดกันมานานแล้วอปปสแล้วก็ชาวพุทธได้วิพากษ์วิจารณ์กันมาช้านานนะหลายหลายปีแล้วนะเราวิพากษ์วิจารณ์มาหลายปีแล้วว่าเฮ้ยทำไมบทเรียนพระพุทธศาสนาบทเรียนวิชาหน้าที่พลเมือง บทเรียนวิชาประวัติศาสตร์ชาติไทยถูกถอดออกไปตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วก็มีคนโพสต์ว่าบทเรียนของวิชาศาสนาพุทธ นะวิชาพุทธศาสนาวิชาศีลธรรมนั้นนะถูกถอดไปตั้งแต่สมัยพระท่านนายกรัฐมนตรีเปรมติณสูลานนท์ เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็มีนายแพทย์บุญสมมาตินเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ แล้วก็ได้มีการพาดพิงถึงว่านั่นคือแผนการที่จะล้มล้างประวัติศาสตร์ชาติไทยล้มล้างวัฒนธรรมไทยหรือจะเปลี่ยนประเทศไทยจากศาสนาพุทธประจำชาติให้เป็นศาสนาหรือเปล่าเราเคยพูดตอนนี้นะ แล้วเราก็พูดกันเสมอว่าถ้าเราไม่เอาวิชาศีลธรรมกลับมาไม่เอาวิชาหน้าที่พลเมืองกลับมาไม่เอาวิชาศาสนากลับมาเนี่ยประเทศชาติบรรลัยแน่นอน นะฮะบรรลัยแน่นอนจนวันนี้เราก็เห็นชัดแล้วครับวันนี้ผลลัพธ์ของการถอดบทเรียนวิชาศีลธรรมออกไปวิชาหน้าที่พลเมืองออกไปวิชาประวัติศาสตร์ชาติไทยออกไปแล้วก็วิชาพุทธศาสนาออกไปเนี่ยเราเห็นแล้ว เมื่อประมาณหลายปีก่อนเนี่ยเรามักจะพูดว่าทำไมเด็กสมัยนี้ก้าวร้าวเด็กสมัยนี้ไม่เคารพผู้ใหญ่ เด็กสมัยนี้ไม่รักสถาบันเหมือนกับที่พวกเรามีความรักในสถาบัน แล้วก็เด็กสมัยนี้ทำไม มองโลกก้าวร้าวกว่าเก่า วันนี้ถึงขั้นยิงปืนใส่ห้างเลยนะฮะ ซึ่งตัวเนี้ยมันเป็นบทเรียนสะท้อนให้เห็นถึงความล้มเหลวการศึกษาในอดีต บทเรียนที่เราถอดการศึกษาของชาติ ที่สำคัญออกไป ผมมองว่าตอนนี้นะ มันเป็นผลลัพธ์จากความล้มเหลวการศึกษาที่เราถอดบทเรียนวิชาหน้าที่พลเมืองออกไปวิชาศีลธรรมออกไปวิชาพุทธศาสนาออกไปเมื่อหลายหลายสิบปีก่อน ถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณพ.ศ. นี้ เราจะถึงเวลาหรือยังที่เราจะต้องปฏิรูปการศึกษาใหม่ นะ เราจะต้องปฏิรูปการศึกษาใหม่แล้วก็จะต้องเอาบทเรียน วิชาหน้าที่พลเมืองวิชาพุทธศาสนาเข้ามาบรรจุ ในชั้นเรียนใหม่ได้หรือยัง อันนี้คือมุมมองผมนะครับ แล้วก็การที่เด็กอายุ 14 เนี่ย เอาปืนไปกราดยิงในห้างเนี่ยนะ ผมมองวิเคราะห์ได้3ประเด็นนะครับ ประเด็นที่1ประเด็นการเมืองก่อนเลยเอาเรื่องใหญ่ก่อน เรื่องการเมืองเนี่ยเห็นได้ข่าวว่าเด็กไปซื้ออาวุธจากภาคใต้ นะ แล้วก็เด็กมีการซ้อมยิงปืนแต่อายุ 14 พ่อแม่ส่งเสริมสนับสนุนด้วยหรือเปล่าหรืออาจจะต้องสนับสนุนก็ต้องรับรู้ด้วย เอาประเด็นการเมืองเนี่ยนะกับประเด็นครอบครัวเนี่ยนะสังคมครอบครัวเนี่ยมันก็ผิดอยู่แล้ว ผมอยากจะรู้ว่าผมอยากให้ฝ่ายความมั่นคงสืบให้ลึกอีกนิดนึงนะว่าการขายอาวุธสงครามให้กับเด็กหรือการขายอาวุธปืนให้แต่เด็กให้กับเด็กเนี่ยแล้วเด็กลงไปภาคใต้ด้วยตนเองไปเอาอาวุธมาเนี่ยได้ข่าวว่าไปรับอาวุธจากภาคใต้มาเองใช่ไหมครับ
ครับครับที่จังหวัดยะลาเลยฮะ
ลงไปซื้อเองใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับไปฮะไปแล้วครับที่จังหวัดยะลาครับมีคนขายอยู่ที่นู่นเลยฮะ
นี่แหละ
ก็ถูกจับได้ด้วยคนขายก็ถูกจับ
ปัญหาคือเด็กต้องลงไปรับอาวุธเองมันเกิดอะไรขึ้นในยะลาด้วยมันเป็นการสุ่มเสี่ยงหรือมันมีนัยยะทางการเมืองที่แอบแฝง ที่อะไรจะสร้างความวุ่นวายสร้างความปั่นป่วนหรือจะดิสเครดิตความมั่นคงของรัฐบาลไทยตรงนี้อยากฝากรัฐบาลและฝ่ายความมั่นคงไปศึกษาต่อนะครับไปคลุกสืบค้นให้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วประเด็นที่สองคือประเด็นครอบครัว สังคมครอบครัวเนี่ยถามว่าพ่อแม่เนี่ยเด็กอายุ14เนี่ยคุณสอนลูกให้ยิงปืนได้อย่างไร เราเป็นเด็กมาเนี่ยพ่อแม่มักจะสอนแต่เล็กแล้วหนึ่งอย่าให้เด็กเล่นไม้ขีดไฟ ห้ามเด็กเล่นไฟ ห้ามเด็กเล่นมีดสมัยเราเนี่ยนะผมมันเด็กเมื่อสมัย50
ครับ
ปีที่แล้วเนี่ยนะ60 กว่าแล้วตอนเนี้ยเมื่อ50 ปีแล้วเนี่ยพ่อแม่จะสอนเลยลูกอย่าเล่นไม้ขีดไฟ ลูกอย่าเล่นมีดห้ามเล่นมีดนะฮะมีดห้ามเล่นแต่สมัยนี้ก็คือห้ามเล่นปืนเนี่ยนะ ตรงนี้พ่อแม่ส่งเสริมให้ลูกอายุ14เยาวชนเล่นปืนได้ยังไงเรางงนะครับฝากกฎหมายบ้านเมืองไปพิจารณาแต่วันนี้โอเค แต่เราจะมองประเด็นของทางจิตวิทยาของวัยรุ่นเนี่ยนะการพัฒนาการของเด็กเนี่ยนะ ผมทราบมาว่าประเทศที่พัฒนาแล้วทั่วโลกหรือแม้แต่สหประชาชาติเนี่ยนะ เขามีกฎหมายคุ้มครองเด็กนะทั่วโลกมีกฎหมายคุ้มครองเด็กและเยาวชน เด็กอายุต่ำกว่า18 ปีเนี่ยเขาห้ามฝึกวิชาทหารนะครับ ที่ผมทราบมาเนี่ยนะเด็กอายุต่ำกว่า18เนี่ยทั่วโลกประเทศที่พัฒนาแล้ว หรือสหประชาชาติเนี่ยนะเขาจะห้ามเด็กอายุต่ำกว่า18 ปีเป็นทหาร ที่ผมรู้มานะไม่รู้จริงหรือไม่ไปสืบค้นดูนะ ผมรู้มาว่าเด็กอายุต่ำกว่า18 ปีเนี่ยเขาห้ามฝึกวิชาทหารเพราะอะไรเพราะวุฒิภาวะของเด็กอายุต่ำกว่า18เนี่ยมันยังไม่เป็นผู้ใหญ่พอไม่โตพอ สังคมโลกเนี่ยต้องการพัฒนา เด็กให้มีวุฒิภาวะทางอารมณ์ ที่พร้อมซะก่อนให้เติบโตเต็มที่ซะก่อนมันทั่วโลกจึงรับสมัครทหารเกณฑ์หรือทหารออกรบเนี่ยที่อายุ18 ปีบริบูรณ์ มีเพียงประเทศด้อยพัฒนาเท่านั้นนะครับ ที่เอาเด็กอายุต่ำกว่า18ไปเป็นทหารเช่นประเทศลาวันดาผู้ใหญ่ตายหมด ประเทศอะไรเอธิโอเปียหรือเคนยาหรือประเทศที่สู้รบผู้ก่อการร้ายเยอะๆเนี่ย ถ้าใกล้บ้านเราก็จะมีกัมพูชากับพม่าเนี่ยกะเหรี่ยงพุทธกะเหรี่ยงคริสต์เนี่ยเอาเด็กอายุ14 15จับปืนเนี่ยนะ ในหลักของพัฒนาการของวัยรุ่นและเด็กเนี่ยเขาจะไม่ให้เด็กเล่นปืนตั้งแต่เล็กเขาจะไม่ให้เด็กศึกษาวิชาทหารแต่เล็ก ตอนนี้พอถึงเรื่องนี้มาเนี่ยมันก็ต้องมาสืบค้นกับประเทศไทยด้วย การที่เรารับเด็กอายุต่ำกว่า18 ปีมาเป็นนักเรียนทหารเนี่ย มันเข้าข่ายผิดหลักสากลหรือไม่นะครับเด็กอายุต่ำกว่า18 ปีเนี่ยให้เรียนวิชาทหารเนี่ยมันผิดหลักสากลหรือไม่ ตอนนี้มันก็เห็นแล้วว่าวุฒิภาวะของเด็ก14 15เมื่อเล่นปืนก็เกิด เหตุดังกล่าว โอเคครับนี่คือประเด็นที่ผมมอง ส่วนประเด็นที่สองเนี่ยที่ผมอยากจะกล่าวก็คือว่า แล้วเราจะแก้กันอย่างไร นะครับเราจะแก้กันอย่างไร ก็หนีไม่พ้นหลายคนอาจจะพูดเรื่องหลักศีลธรรมเรื่องศาสนา อันนี้ผมเห็นด้วย แต่เห็นด้วยครึ่งหนึ่งนะครับ หลักศีลธรรมกับหลักศาสนาเนี่ยเห็นด้วยครึ่งหนึ่งเพราะอะไรไหม เพราะมีศาสนาบางศาสนาเนี่ยสอนให้เด็กยิงปืนแต่เล็ก ใครดู YouTube ดูภาพในภาพข่าวในสากลโลกนะจะเห็นว่ามีศาสนาบางศาสนา สอนให้เด็กจับปืนจับอาวุธแต่เล็ก นะฮะแม้แต่ประเทศไทยก็มี เอากันตรงๆเลยก็ได้ไม่รู้จริงหรือเปล่านะ ไม่รู้จริงหรือเปล่าโรงเรียนปอนอเนี่ยโรงเรียนปอนอเนี่ยนะหลายคนบอกว่าเฮ้ยโรงเรียนปอนอเนี่ยเขาสอนเรื่องศาสนา ผมอยากให้ฝ่ายความมั่นคงไปสืบดูที่ว่าโรงเรียนปอนอเนี่ยสอนเด็กใช้อาวุธหรือเปล่าสอนเด็กเล่นปืนหรือเปล่าสอนเด็กยิงปืนหรือเปล่า ถ้าสอนเนี่ยผิดหลักสากลนะครับเพราะหลักสากลเด็กที่อายุต่ำกว่า18เนี่ยเขาห้ามเล่นปืนห้ามใช้อาวุธ ห้ามสอนวิชาทหาร เพราะฉะนั้นหลักศาสนาบางศาสนาที่สอนเรื่องการเรียนอาวุธการใช้อาวุธเนี่ยมันผิดหลักสากล ตอนนี้เรามาพูดถึงเรื่องประเทศไทยเราศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติ เรามีสิ่งดีๆของดีๆอยู่นั่นคือหลักธรรมะ ธรรมชาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และอีกหลักหนึ่งที่น่าจะถูกเอามาใช้ในวัยเรียนมากที่สุดคือหลักการฝึกสมาธิครับ ครับพอดีครับ
ครับใช่ครับ เดี๋ยวจริงๆอย่างที่พี่พูดเนี่ย ของเรามันมีของดีอยู่แล้วนะฮะใช่ไหมครับ ฝึกให้เด็กเยาวชนเราเนี่ยโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพด้วยและมีจิตใจเมตตานะครับมีสติปัญญาดีจากการปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิเรามีของดีๆอยู่แล้วเนี่ยแล้วทำไม มันเกิดอะไรขึ้นกับผู้ใหญ่ในบ้านเมืองครับพี่ทำไมถึงต้องไปดึงวิชาหน้าที่ศีลธรรมไปดึง ประวัติศาสตร์ไปดึงวิชาพระพุทธศาสนาออกจากสื่อการเรียนการสอนนะฮะเรื่องนี้มันเกิดอะไรขึ้นครับ กับผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองฮะถามกันตรงๆครับผมคนรุ่นใหม่ๆกันยังงงฮะ
เราต้องแยกออกระหว่างการเมืองกับวิชาการ แล้วลืมว่าการเมืองที่ว่าเป็นนักการเมืองทุกวันนี้นะบางทีเขาไม่มีความรู้เรื่องวิชาการ
อ้าว
แล้วก็บางคนอาจจะมีความรู้ด้านวิชาการบางคนอาจจะมีความรู้ด้านวิชาการแต่ไม่ได้เป็นรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการเอาตำรวจมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการก็มี หรือบางทีก็เอา อะไรเอานักกฎหมาย มาเป็นก็มีสมมุตินะฮะ
อ๋อไม่ตรงตำแหน่งเนาะ
นี่คือปัญหา มันไม่ตรงตำแหน่งแล้วก็หรือบางทีเองเนี่ยข้าราชการประจำเองที่มีความรู้เรื่องการศึกษาเนี่ยก็ไม่กล้าวิพากษ์วิจารณ์การเมืองไม่กล้าจะชี้แนะเป็นที่ปรึกษาโดยตรงอย่างน้อยปลัดกระทรวงเนี่ยทุกกระทรวงต้องรู้ดีเรื่องวิชาการในด้านนั้นๆแต่ละกระทรวงตัวเองแต่นี้เอาฟันธงเลยก็ได้ จริงๆเนี่ยนะเด็กในวัยรุ่นเนี่ยนะพัฒนาการของเด็กเนี่ยหมอเด็กเขาก็รู้อยู่วงการศึกษาก็รู้อยู่ว่าวงการจิตวิทยาของเด็กวัยรุ่นก็รู้อยู่ว่าเด็กเนี่ยเด็กอายุต่ำกว่า18ปีต้องฝึกอะไรบ้างควรเรียนรู้อะไรบ้างเด็กอายุต่ำกว่า14 15ต้องเรียนรู้อะไรบ้างต้องพัฒนาการอะไรบ้างเด็กในวัยปฐมวัยวัยอนุบาลเขาก็มีการเรียนการสอนอยู่หลักสูตรการศึกษาขั้นปฐมวัยเขาก็บอกอยู่ว่าต้องเรียนอะไรบ้าง แต่ ข้อดีของศาสนาพุทธเราเนี่ยเราเห็นอยู่แล้วว่า สิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดก็คือเบญจศีลเบญจธรรม เบญจศีลเบญจธรรม นะมีเมื่อก่อนมีวัดใหญ่วัดหนึ่งจำได้ไหมมีวัดใหญ่วัดหนึ่ง มีการแข่งขันตอบปัญหาธรรมะเรื่องมงคล38ประการ จำได้ไหม
ครับ
เด็กมาสอบปัญหาธรรมะเป็นแสนคนมงคล38ประการแต่มันมีรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการบ้าๆไปสั่งทุบโครงการเขาไปยุบโครงการเขามันบ้าเปล่า นี่เราจะเห็นว่ารัฐมนตรีเองก็มีความรู้เห็นกงจักรเป็นดอกบัว เด็กมันตอบปัญหาธรรมะเนี่ยนะมงคล38ประการเนี่ยมันชัดเจนอยู่เลยเราจะได้เห็นได้ชัดเลยว่า มงคล38ประการของพระพุทธเจ้านั้นน่ะ เป็นมงคลเป็นคำสอนที่ดีมากที่เหมาะที่จะสอนเด็กและเยาวชนในวัยรุ่น นะฮะตั้งแต่ข้อที่1ไม่คบคนชั่วเป็นมิตร2คบบัณฑิตแค่นี้ก็ชนะเลิศแล้วครับมงคล38ประการเนี่ยแค่2ข้อก็ชนะเลิศแล้วถ้าทำได้นะครับ ถ้าจำไม่หมด38ข้อนะวัยเด็กวัยเรียนเนี่ยนะคบไม่คบเพื่อนชั่ว คบบัณฑิตคบเพื่อนที่เป็นบัณฑิตแค่นี้ก็จบแล้วครับนี่คืออย่างนะฮะแต่สิ่งหนึ่งที่เหนือกว่านั้นเหนือกว่าเบญจศีลเบญจธรรมของหลักคำสอนพุทธเจ้าก็คืออะไรนะครับ หลักการฝึกสมาธิ ตอนนี้นะทั่วโลกเขาเห่อกันแล้วนะครับสมาธิไม่ใช่ประเทศไทยนะทั่วโลกเขาเห่อกันแล้วสมาธิเนี่ยมันเป็นเรื่องของควบคุมจิตควบคุมอารมณ์ นะในหลักพุทธศาสนาในขั้นมรรคผลนิพพานจะต้องการฝึกปฏิบัติจิตขั้นสูงเพื่อตัดกิเลส แต่ทุกคนเขารู้แล้วว่าก่อนที่จะไปตัดกิเลสนั่นนะเพียงแค่ควบคุมจิตให้เป็นสมาธิมันก็เกิดปัญญาในทางโลกได้ มันก็สามารถควบคุมอารมณ์ทางโลกได้ไม่ให้ทุกข์ ไม่ให้คิดมากไม่ให้ฟุ้งซ่าน สามารถช่วยคนนอนหลับสบาย เคลียร์ปัญหาที่ตกค้างในสมอง เอาแค่หลักวิทยาศาสตร์อย่างเดียวเนี่ยทั่วโลกเขาก็ค้นพบกันแล้วว่าการทำสมาธิอย่างเดียวเนี่ยนะมันสามารถควบคุมประสาทส่วนกลางหรือในสมองเรา ทำให้มีการหลั่งสารแห่งความสุขออกมาตอนนี้เขารับทราบกันแล้วทั่วโลกนะครับ เพราะฉะนั้นการกระทรวงศึกษาธิการฟังผมนะครับพระท่านนายกรัฐมนตรีครับฟังผมนะครับ วันนี้ เราควรรื้อฟื้นวิชาศีลธรรมวิชาหน้าที่พลเมืองวิชาพุทธศาสนาบรรจุในชั้นเรียนตั้งแต่ปฐมวัยประถมมัธยมและสิ่งหนึ่งที่อยากจะเสนอแนะคือ การฝึกสมาธิเพื่อการเรียน อย่าลืมว่าการฝึกสมาธินั้นนะมีอย่างน้อยสองนัยยะนะครับ สองนัยยะ นัยยะ พื้นฐานในเรื่องของความเป็นวิทยาศาสตร์ นัยยะของความเป็นวิทยาศาสตร์สมาธิเนี่ยนะมันเป็นการ ขัดเกลาจิตใจที่ฟุ้งซ่านที่ขุ่นมัวให้แจ่มใส มันสามารถมาใช้ประโยชน์ในการเรียนได้ มาใช้ประโยชน์ในการวิจัยได้ มาใช้ประโยชน์ในการหน้าที่การงานได้ใช้ประโยชน์ในการพักผ่อนหลับนอนให้มีความสุขได้เอาแค่นี้ เด็กนักเรียนชั้นประถมวัยชั้นอนุบาลชั้นมัธยมหรือระดับปริญญาตรีเนี่ย ควรจะมีการฝึกสมาธิอย่างน้อยวันละ10 นาที20 นาที หรือไม่ก็5 นาทีก่อนเรียน เพื่อเคลียร์สมองเคลียร์จิต เคลียร์สิ่งตกค้างในใจให้ออกไปให้หมดก่อนเพื่อจิตเขาจะได้แจ่มใสก่อนเรียนหนังสือฝากตรงนี้นะครับแล้วตอนนี้นะหลายหลายวัดก็ได้มีการสั่งสอนเอาเด็กเยาวชนมานั่งสมาธิกันไม่ว่าจะเป็นวัดใหญ่นะผมไม่อยากเอ่ยชื่อเดี๋ยวคนก็จะหาว่าเราเป็น ลูกศิษย์วัดโน้นวัดนี้ แล้วก็อีกวัดหนึ่งก็ได้ที่เสนอที่เปิดเผยได้เลยขณะนี้หลวงปู่วิริยังนะฮะ วัด อุดมนะวัดอุดมอะไรนะวัดอะไรนะที่ ซอยอุดมสุข101วัดของหลวงปู่วิริยังนะฮะ ท่านมีหลักสูตรสมาธิสอนแล้วนะครับเป็น10หลักสูตร
ครับ
และเด็กเนี่ยท่านบอกว่ามีพระท่านแนะนำเลยว่าเด็กเนี่ยเด็กชั้นประถมวัยหรือมัธยมหรือประถมเนี่ยแค่ฝึกสมาธิวันละ5 นาที ก่อนเรียนหนังสือนะ ฝึกสมาธิวันละ5 นาทีก่อนเรียนหนังสือจิตแจ่มใส และมีเครื่องพิสูจน์ได้แล้วว่าตอนนี้ หลายคนพิสูจน์ได้แล้วว่าเด็กที่ฝึกสมาธิก่อนเรียนหนังสือหรือฝึกสมาธิชั้นประถมมัธยมเนี่ยมันมีผลดีอย่างไร ลูกหลานใครก็ตามที่ฝึกสมาธินะตั้งแต่ชั้นวัยเรียนเนี่ยนะ ผมการันตีได้เลยว่าเรียนเก่งทุกคนนะครับผมเองก็เคยเจอลูกหลานนะฮะในครอบครัวใกล้ชิดหลายคนที่พาลูกหลานไปฝึกสมาธิที่วัด แล้วก็มาฝึกต่อเองที่บ้านเนี่ยนะลูกหลานเรียนเก่งทุกคนครับคุณดีครับ
ครับผม ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับที่ พี่นะครับผู้การ เสวินัยนะฮะนำเรื่องนี้มาพูดกันนะฮะอย่างจริงจังเพิ่มขึ้นนะครับเพราะวันนี้เราเห็นสังคมเนี่ยชัดเจนฮะว่าอยู่ๆเด็กอายุ14 ปีเนี่ยครับ เกิดความบ้าระห่ำฮะเข้าไปยิงคนนะฮะ ใจกลางเมืองกรุงเทพห้างดังด้วยพารากอนด้วยสยามพารากอนด้วย แล้วเลือกคนด้วยนะครับเลือกคนยิงด้วยนะฮะเห็นว่ามีการข่าวคุยกันว่าเฮ้ยเอาคนที่ไม่ใช่นับถือศาสนาอิสลามมาแล้วก็ยิง แล้วที่น่าตกใจคือเขาซ้อมกันเป็นปีๆฮะมีภาพการซ้อมยิงกันมามากกว่า1 ปีด้วยนะฮะพี่เสวินัยครับแทนที่จะไปฝึกนั่งฝึกสมาธิครับฝึกยิงปืนครับ แล้วสนามฝึกยิงปืนเนี่ยเขาให้เด็กอายุไม่เกิน15 ปีเข้าไปได้ด้วยเหรอฮะทุกวันนี้ฮะผมถามความรู้นิดนึงครับ
ตอนนี้นะ อันนี้เรามาพูดถึงในเรื่องของทั่วๆไปนะฮะ ทั่วๆไปแล้วเนี่ยสนามยิงปืนเนี่ย มันไม่น่าจะให้เด็กต่ำกว่า18 ปีเข้าไปใช้อาวุธปืนเพราะกฎหมายเนี่ยนะกฎหมายไม่ว่าจะเป็นกฎหมายจราจรก็ห้ามเด็กต่ำกว่า18ใช่ไหมมีใบขับขี่ แล้วกฎหมายยิงปืนเนี่ยนะผมเชื่อว่าเขาก็ต้องห้ามเด็กอายุต่ำกว่า18แน่นอน แต่ถามว่าผู้รับผิดชอบสนามทำไมปล่อยไปแล้วไปปละละเลย แล้วประเด็นที่สองคือที่คุณดีบอกว่ามีการติดต่อสื่อสารว่า จะยิงใครจะเลือกยิงคนเนี่ยนะมันก็น่าสงสัยงานนี้น่าจะต้องสอบไปถึงให้ต้นตอว่า มันมีการเมืองจากภาคใต้แอบแฝงอยู่หรือไม่การเมืองจากภาคใต้ระหว่างที่เด็กใช้อาวุธปืนเนี่ยได้โทรศัพท์ติดต่ออยู่กับใคร ได้ติดต่ออยู่กับใครและคำพูดที่ว่าให้เลือกยิงเฉพาะคนที่ไม่ใช่ศาสนาใดศาสนาหนึ่งเนี่ยมีจริงหรือไม่ มันต้องถ้าเป็นจริงนะแสดงว่าเรื่องนี้ต้องเกี่ยวพันการเมืองแน่นอนนะครับเรื่องนี้ต้องเกี่ยวพันการเมืองแน่นอนจึงอยากฝากให้ผู้ใหญ่ของบ้านเมืองหรือเจ้าที่บ้านเมืองเนี่ยสืบค้นให้เจอถึงต้นตอว่าสาเหตุการยิงเนี่ยมันมาจากการเมืองหรือไม่นะครับ ส่วนประเด็นทั่วๆไปที่ผมอยากเสนอคือว่าวันนี้ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องรื้อบทเรียนใหม่ นะฮะหลักสูตรการศึกษาใหม่เอาหลักสูตรหน้าที่พลเมือง หลักสูตรวิชาศีลธรรม วิชาพุทธศาสนา และวิชาการฝึกสมาธิในชั้นเรียนมาใช้ อย่าเอาศาสนาทุกศาสนามาใช้นะครับ คุณไปดูก่อนว่าหลักศาสนาบางศาสนาไม่ใช่ธรรมะ ศาสนาบางศาสนาไม่ได้สอนธรรมะ ศาสนาบางศาสนาสอนเรื่องความเชื่อ และความเชื่อเหล่านั้นไม่เป็นวิทยาศาสตร์ด้วยเอามาใช้ในการศึกษาไม่ได้ วันนี้ผมอยากให้เอาหลักสูตรการเรียนการสอนที่เป็นธรรมะและธรรมชาติมาใช้ในชั้นเรียน อย่าลืมว่าในชั้นเรียนนั้นต้องเป็นหลักสูตรที่มีวิทยาศาสตร์ศึกษาค้นคว้าวิจัยได้ถูกต้อง ว่าเป็นแบบเรียนเป็นบทเรียนที่ถูกต้องตามหลักธรรมชาติสากล ไม่ใช่หลักความเชื่อของพระเจ้าหรือหลักความเชื่อของครูสอนศาสนา เพราะบางศาสนานั้นสอนเด็กให้ยิงปืนแต่เล็กก็มี สอนเด็กให้เกลียดชังคนเห็นต่างก็มีตรงนั้นไม่ใช่หลักศาสนาไม่ใช่หลักธรรมชาติแต่เป็นหลักความเชื่อของลัทธิ ฝากครับกระทรวงศึกษาธิการเรื่องที่จะบรรจุเอาศาสนาท้องถิ่นมาใช้ในแบบเรียนผมไม่เห็นด้วย ศาสนาที่จะต้องมาบรรจุในแบบเรียนคือหลักศาสนาที่เป็นสากล และพิสูจน์ได้เป็นวิทยาศาสตร์เป็นธรรมชาติเท่านั้นที่จะบรรจุในชั้นเรียนได้นะครับ และสมควรอย่างยิ่งคือหลักศาสนาของศาสนาประจำชาติต้องบรรจุในชั้นเรียนครับคุณดีครับผมฝากตรงนี้ครับ
ครับผมครับ ผมอนุญาตสอบถามเพิ่มเติมนิดนึงครับ คือจากที่ทางเสวินัยพูดนะครับคือเรื่องการศึกษาเนี่ยถ้าเราเน้นย้ำให้กลับมา เรื่องวิชาพุทธศาสนานะครับเรื่องของวิชาสวดมนต์เรื่องของการนั่งสมาธิใช่ไหมครับที่เสวินัยเน้นเรื่องนี้ให้กลับมาเรื่องนี้ สองเรื่องของทางศาสนานะครับว่าควรจะส่งเสริม ศาสนาที่สอนให้คนเป็นคนดีจริงๆไม่ได้สอนเรื่อง อะไรก็ไม่รู้ที่เป็นเรื่องของความเชื่อ นะครับเชื่อว่า ถ้าทำตามแล้วนะครับคือความดีนะครับสองเรื่องแล้วนะครับที่อยากให้ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองที่ติดตามอีกเรื่องหนึ่งครับในเรื่องของการเมืองฮะเสรีนัยครับเนื่องจากว่ากรณีนี้เนี่ยมันเหมือนมีการจงใจหรือเปล่าเอาเด็กอายุไม่ครบ15เนี่ยมาทำลายหรือเปล่ามีการหลอกใช้เด็กหรือเปล่าฮะถ้ามองมิติการเมืองเนี่ยมีการหลอกใช้เด็ก มาทำลายคน เพื่อที่จะข่มขู่ไปในตัวไหมเพราะว่ามันคือใจกลางเมืองกรุงเทพ และปืนเถื่อนตอนนี้ทราบว่ามันทะลักเข้ามาเนี่ยมากกว่าหลายหมื่นกระบอกแล้วด้วย แล้วนี่ครั้งแรกเกิดขึ้นใจกลางเมืองกรุงเทพเนี่ยมันเป็นการส่งสัญญาณบางอย่างไหมฮะว่า ต้องทำอะไรให้เขาหรือเปล่า เขาถึงจะไม่ก่อเหตุโดยใช้เด็กอายุไม่ถึง15เพราะว่าพอเด็กไม่ถึง15ปุ๊บเนี่ย คดีความมันไม่ได้เป็นคดีร้ายแรงละ นะครับก็คือจากเด็กชายเนี่ยมันยังไม่เป็นนายเนี่ยมันไม่ได้เป็นคดีอาญาละมันเป็นการติดคุกก็ไปอยู่ในแค่ศาลเยาวชนเอง เรื่องนี้ เสรีนัยครับ ถ้ามองทั้งเรื่องของมิติของการศึกษา การศาสนาการเมือง เสวินัยอยากจะบอกอะไรฝ่ายความมั่นคงครับ ควรจะทำยังไงดีฮะตอนนี้ครับ
ประเทศชาติของเราเนี่ยมันเละเทะมาตั้งแต่ยุครัฐบาลประยุทธ์9 ปี รัฐบาลประยุทธ์9 ปีเนี่ยเละเทะที่สุด ตำรวจยังไม่ปลอดภัยเลย เราจะไปหวังพึ่งกระบวนการยุติธรรมเป็นพึ่งหวังพึ่งกฎหมายบ้านเมืองเนี่ยยาก ยุคท่านนายกประยุทธ์เป็นรัฐบาลมา9 ปีเนี่ยไม่ได้ปฏิรูปอะไรเลยแต่ทำให้มันเลวร้ายกว่าเก่า ท่านเชื่อไหมว่ายุคพระท่านนายกประยุทธ์อยู่8 ปี 9 ปีเนี่ยนะครับ รัฐบาลเนี่ยนะไม่ได้เลยแต่ทำการเมืองให้เลวร้ายลง ทำกฎหมายบ้านเมืองให้เลวร้ายลงนะครับแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างเละเทะไปหมดเลยนะครับแล้วก็ กระบวนการยุติธรรมไทยก็เละเทะตำรวจเองยังไม่ปลอดภัยนะครับ คุณดีครับแบตเตอรี่ผมจะหมดนะครับเหลือประมาณ
ครับผม
3% อาจจะต้องตัดโดยอัตโนมัติเอาเป็นว่า
โอเค ครับ
ผมฝากข้อคิดหนึ่งข้อนะครับ <coughs> น้ำเนี่ยเป็นของเหลว ฟังผมนะฮะรัฐบาลฟังผมนะครับนายกฟังผมรัฐมนตรีกระทรวงการฟังผมนะครับน้ำเป็นของเหลว แต่ของเหลวทั้งหมดไม่ใช่น้ำนะครับ น้ำใช้กินได้ ใช้หุงข้าวได้ใช้อาบได้ ใช้รดน้ำต้นไม้ได้นะครับนั่นคือน้ำ แต่ของเหลวทั้งหมดกินไม่ได้ ของเหลวทั้งหมดกินไม่ได้ของเหลวทั้งหมดรดน้ำต้นไม้ไม่ได้ ของเหลวทั้งหมดเอามาใช้แทนน้ำไม่ได้นะครับ ศาสนาก็เหมือนกัน ธรรมะ เป็นของสูงต้องคู่การเมือง ธรรมะเป็นของสูงต้องคู่กับการศึกษา แต่ศาสนาทุกศาสนาไม่ใช่หลักธรรมะทั้งหมด ฟังผมนะครับเพราะฉะนั้นคุณจะให้เสรีภาพทุกศาสนาเท่าเทียมกันไม่ได้เพราะศาสนาบางศาสนาไม่ได้สอนธรรมะ แต่สอนความเชื่อผิดๆเอาก็ได้ก็เราจะรู้เลยว่าศาสนาบางศาสนาสอนความเชื่อผิดๆในอดีตศาสนาบางศาสนาสอนว่าโลกแบน พระเจ้ามีหน้าที่เก็บดวงดาวมาแขวนตอนกลางคืน ตื่นเช้าพระเจ้าเก็บดวงดาวอันนี้ก็รู้อยู่แล้วว่าศาสนาเนี่ยไม่ได้สอนหลักธรรมะแต่สอนความเชื่อ บางศาสนาสอนว่าศพตายแล้วคนตายแล้วต้องโยนลงแม่น้ำคงคาเพื่อจะได้ขึ้นสวรรค์แต่จริงๆแล้วเชื้อโรคระบาดอหิวาตกโรคระบาดทั่วโลกเลย
ครับ ภาพหมดแล้วนะฮะ ครับครับ ท่านผู้ชมครับ รอติดตามนะครับเสวินัยนะครับในตอนต่อไปนะครับวันนี้ท่านก็มาแชร์เรื่องราวนี้นะฮะโดยตรงครับโดยเป็นห่วงครับเด็กเยาวชนยุคนี้ครับท่านเป็นห่วงมากนะครับเพราะว่า ถึงขั้นที่ แทนที่จะไป ฝึกเรื่องการทำสิ่งดีๆกันนะครับกลายเป็นฝึกยิงปืนฮะ แล้วทราบมาว่าซ้อมยิงไม่ต่ำกว่า2 ปีฮะตั้งแต่อายุ12นะครับซ้อมยิงปืนกัน นะครับแล้ว เจตนา มายิงที่ใจกลางเมืองกรุงเทพที่พารากอนฮะ นะครับ แล้วในนั้นนะฮะลองคิดดูครับ จริงๆแล้วเนี่ยลูกกระสุนเนี่ยเขายังมีอีกนะครับเขามีการเตรียมกันไว้อยู่2คน แต่อีกคนนึงอ่ะมาไม่ทันเพราะคนแรกเนี่ยยิงไปก่อน ไม่งั้นจะมีคนตายมากกว่านี้อีกครับท่านผู้ชมครับ เพราะงั้นเรื่องนี้เรื่องใหญ่นะครับยังไงฝากนะครับ ท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ช่วยบอกต่อนะฮะว่าถึงเวลาแล้วนะครับไม่ว่าเรื่องของการศึกษาครับ จะต้องนำหลักสูตรวิชาพุทธศาสนากลับมานะครับนำวิชาหน้าที่ศีลธรรมกลับมานะครับแล้วก็วิชาประวัติศาสตร์กลับมาสอนนะครับการเรียนการสอนให้เด็กเยาวชนโตขึ้นมาอย่างเป็นเด็กที่มีคุณภาพและเป็นคนดีจริงนะครับ 2เรื่องของการเมืองฝากนะครับว่ากรณีนี้เนี่ยมันเป็นการโยงเพื่อที่จะเป็นการข่มขู่ ฝ่ายความมั่นคงของไทยหรือเปล่านะครับโดยการฝึกเด็กที่อายุไม่ครบ15 ปีเนี่ย มาฆ่าคนใจกลางเมืองกรุงเทพเพื่อข่มขู่ไปในตัวและขณะเดียวกันตัวเด็กเองก็อาจจะไม่ผิดกฎหมายนะครับโดยอ้างว่าอายุยังไม่ถึง15นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ เรารอติดตามกันต่อไปครับว่ามันจะมีผลพวงตามมายังไงอีก นะครับ แล้ว ติดตามเสวินัยต่อนะครับในตอนต่อไปฮะว่าท่านจะมีอะไรแนะนำเพิ่มครับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมกันนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ